เนื้อวากิวแบบ medium rare กรอบนอกนุ่มในไปนะ พานาคอตต้าวานิลานะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเคาะกระทะ Hungry Wok นะคะ วันนี้ค่ะคุณแม่พามานอกสถานที่ดีใจมากเลย ที่ร้านเริ่มเปิดให้ทานได้แล้วนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ Copper นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเรากินกันในราคา 999 นะคะ เรามาดูว่าหลังจากช่วงสถานการณ์โควิดรอบ 3 ไปแล้วเนี่ยเขาได้เปลี่ยนมาตรการอะไรต่างๆ หรือว่าเมนูอาหารเขายังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะครั้งนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นครั้งที่ 2 นะ เดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้จะอร่อยเหมือนครั้งแรกหรือเปล่านะคะ เราไปดูกันเลย แบบว่าปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมคะ โต๊ะของเราวันนี้ 89 นะคะ อันนี้ก็คือมีกระจกนะคะ ที่นั่งแต่ละโต๊ะห่างกันพอสมควรเลยนะทุกคน อุปกรณ์ใส่ถุงมาแบบปลอดภัย เดี๋ยวเราก็จะไปตักอาหารกันแล้วนะคะทุกคน โซนนี้เป็นโซนหอยนางรมนะคะ สามารถตักได้ครั้งละ2ตัว ของทอดต่างๆ
ครับไก่ทอดครับแล้วก็ปลากระพงทอดราดน้ำปลา
อ๋อโอเคค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
รบกวนคุณลูกค้าล้างมือด้วยนะคะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือวากิวค่ะ เอาเส้นเล็กค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะเป็นโซนของปลาดิบค่ะ salmon sashimi ต่างๆนะคะ โซนของสเต็กนะคะ แล้วก็แบบพวกฟัวกรา อันนี้จะเป็นโซนแบบไอศครีมต่างๆนะคะ เอาเครื่องดื่มกันนะคะทุกคน
โค้กเข้าไปน้ำเปล่าแจ้งด้านนี้ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
รบกวนล้างมือรอได้เลยค่ะ
ชานมไต้หวันค่ะ ชานมไต้หวันค่ะทุกคน คือเครื่องเขาจะเป็นแบบลักษณะเหมือนไนโตรอ่ะ มันจะมีแบบฟองมาให้เลยนะ มันนัวมาก คือมันจะเหมือนแบบเขาเขย่ามาให้แล้วใช่ไหมเยี่ยม
เยี่ยม
ชนผ่าน ชนผ่าน <laughs> คือมีกระจกใสๆบางๆกั้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรากินหอยนางรมก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นของสดอะนะคะ มันต้องรีบกินก่อน <laughs> หอยนางรมของเขาไม่ได้ไซส์ที่แบบว่าใหญ่มากนะ กินคำเดียวเข้าปากได้เลยไม่เลี่ยน กินแล้วนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดดีมาก ครบรสนะคะ แต่ว่าของเขาเนี่ยจะไม่ได้ตัดเอ็นมา ตัวหอยมันยังยึดอยู่กับปาก เราต้องใช้ส้อมแซะก่อน พริกเผาหน่อย หอมเจียวหน่อย เอาละนะ อร่อยหอยนางรมเขาสดอยู่นะ มาแล้วค่ะ จานที่เราโปรดปรานนะคะ สเต็กเนื้อวากิวแบบ medium rare เนื้อนุ่มมาก กลิ่นเครื่องเทศ ซอสเกรวี่ที่ราดมาเนี่ย คือฉ่ำมันลงตัว แล้วเขาจะให้มาในขนาดที่แบบพอดีพอดีนะคะ อยากกินอีกก็ไปเอาอีกอะไรเงี้ย ตายไปเลย อร่อยทุกโต๊ะจานที่3นะคะ ซุปเห็ดทรัฟเฟิล ความ creamy ของตัวซุปทรัฟเฟิลคือดีมากครัวซองคือดีมากทุกคนเห็นไหมเป็นโพรงแบบสวยงาม กรอบนอกนุ่มใน คือความซุปอะผู้ดีเหมือนนั่งกินอยู่แบบที่ฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย feeling ประมาณนั้น <laughs> อันนี้เป็นหนึ่งใน signature ของที่ร้านเลยนะ ว่าแบบใครมาคือจะพลาดถ้วยนี้ไม่ได้เด็ดขาด <laughs> ฟินมาก คือรอบที่เรามานั่งกินเนี่ยคือรอบเที่ยงนะ คนก็ทยอยมานะคะ แล้วไม่ได้รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใด เพราะว่าด้วยมาตรการของรัฐลดปริมาณโต๊ะ แล้วก็เน้นให้ห่าง ต่อมานี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวนะทุกคน ดูวากิวเขาจะมาแบบเป็นแผ่นแบบใหญ่มากแม่ แล้วยังมีเนื้อมาให้อีกหนึ่งชิ้นนะ สำหรับชามนี้นะทุกคน ตัวน้ำซุปเข้มข้นมาก แล้วก็เลือดที่เขาใส่มาคือแบบจุกๆเลยนะ ที่เราไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว แล้วตัวเนื้อวากิวคือแบบนุ่มละลายในปากเลยอะทุกคน ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นร้านบุฟเฟ่ที่ไหนนะก๋วยเตี๋ยวเรือไปอยู่ในหนึ่งในเมนูของเขาอะนะ แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ค่อยชอบชิ้นนี้เท่าไหร่ มันจืดๆเหนียวๆ น้ำซุปคือแบบดี รับรู้ได้เลยว่ากินเข้าไปเนี่ยคือแบบเติมธาตุเหล็กในร่างกาย ล้างปากกันด้วยซาชิมินิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่แซลมอนชิ้นแบบพอดีคำอะ แซลมอนดีมาก หวาน นุ่ม เด้ง ฮามาจิ กุ้งหวาน นี่มาถึงจานนี้นะคะ sushi วากิวค่ะ ฟึบ เนื้อนุ่ม ข้าวไม่เยอะมาก เนื้อมาแผ่นใหญ่มาก แล้วก็มันจะมีตัวซอสที่ราดมาทำให้ทุกอย่างที่มันเข้าอยู่ในปากมันลงตัวทุกคนชอบอันนี้จานนี้คุณแม่ชอบมาก จานนี้น่ากินมากค่ะเพื่อนๆกะเพราเนื้อวากิวไข่ออนเซ็น ขาดแค่น้ำปลาพริกนะทุกคน ซอสกะเพราใบกะเพราต่างๆ คือหอมมากค่ะออนเซ็นนะคลุกข้าวเข้าไปนะ ไม่เคยกินกะเพราเนื้อที่ไหนคือรสชาติแบบเข้มข้นขนาดนี้ ตบท้ายกันที่ขนมหวานดีกว่าค่ะ วันนี้ที่คุณแม่เลือกมาค่ะพานาคอตต้าวานิลานะคะพานาคอตต้ามาในไซส์ขนาดแบบพอดีคำนะคะ จิ้มซอสหน่อย โอ้ ราสเบอร์รี่คือเปรี้ยวมาก แล้วก็แบบตัดกับตัวพานาคอตต้ามากๆเลยนะคะ นุ่มละมุน ตอนนี้เป็นจานที่คุณแม่ก็ชอบนะคะ เรามาสรุปนะคะว่าเปรียบเทียบระหว่างครั้งแรกที่เรามานะเขายังสามารถรักษามาตรฐานคุณภาพของอาหารนะได้เป็นอย่างดีเลย อาหารอร่อย สิ่งที่คุณแม่ชอบที่สุดก็ตัวซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ กับตัวครัวซองค่ะ อันนี้คือ the best มาก มาตรฐานของเขาคือดีมาก เหมือนเรามานั่งกินในโรงแรม 5 ดาวเลยนะทุกคน บรรยากาศดี ร้านตกแต่งดี ความสะอาดทุกอย่าง มาตรการการจัดการช่วงแบบโควิดอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้ดีนะทุกคน แล้วตอนนี้พนักงานนะคะ ตั้งแต่ในครัวหน้าเตานะคะ ไปจนถึงพนักงาน service เก็บจานทุกอย่างเนี่ยเขาใส่ชุด PPE นะ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกประทับใจว่าเฮ้ยเราไปนั่งกินข้าวที่ร้านไหนแล้วเรารู้สึกปลอดภัยเท่าร้านนี้เลยสำหรับใครที่ชอบร้านนี้นะคะ คุณแม่ก็แนะนำให้จองผ่าน Hungry Hub นะคะ ราคาอาหารเริ่มต้นที่ 999 เน็ตนะคะ แล้วก็ไปจนถึง 2,500 เลย ก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ ว่าอยากจะกินอะไร สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น่ากินอ่ะ แอบดูของป๊าป๊านะคะ คือเราถูกกั้นด้วยฉากใช่ไหม เราก็ไม่สามารถยื่นมือไปที่ <laughs> ป๊าทำไมสเต็กเรายังไม่มาอีกวะ <laughs> ใจจดใจจ่อกับสเต็กเนื้อนะคะ เดี๋ยวไปตามก่อนเดี๋ยวมา